ราศีกุมภ์ ราศีกัน ราศีตุล ดวงชะตาของทั้งสามราศีหากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ สองสิ่งจะเกิดขึ้นกับท่านก่อน โชคลาภถือว่าเด่นอย่างมาก การงานของท่านต้องระวังสักนิด เหลือเพียงไม่อีกกี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงวันสงกรานต์ ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย เรื่องราวต่างๆก็จะเกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นเป็นอย่างมาก หลายท่านก็อาจจะอาศัยช่วงเดือนเมษายน เป็นจุดเริ่มต้นของการวางรากฐาน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต แต่ในเดือนเมษายนถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากมีดวงดาวหลายดวง มีการเคลื่อนย้าย มีการเปลี่ยนตำแหน่ง นั่นจึงทำให้ดวงชะตาของบรรดา สิบสอง ราศีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ต่างๆ และในช่วงถัดจากนี้ไป ทั้งสามราศีนี้ ถือว่ามีดวงชะตาที่ถือว่าใกล้เคียงกันอย่างมาก แต่ทั้งสามราศีนี้ก็คือ ราศีกุมภ์ ราศีกัน ราศีตุล ท่านถือว่าจะพบเจอกับสองสิ่งนี้ หลังจากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ ไม่ว่าจะเป็นลาภลอยที่ท่านจะได้เจอ หรือแม้แต่การงานของท่าน และในคลิปนี้จะบ่งบอกถึงวิธีการเสริมดวงเสริมโชคลาภ และจะบอกถึงการงานของท่าน ที่จะมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านจะต้องระวังและแก้ไข ซึ่งหากท่านรู้และนำไปปรับปรุงแก้ไข รับรองอะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ด้านโชคลาภที่ชาวราศีกุมภ์ ราศีกันและราศีตุลจะพบเจอนั้น ด้านโชคลาภของทั้งสามราศีหากผ่านพ้นในช่วงสงกรานต์ก็ถือว่ามีดวงชะตาที่ใกล้เคียงกันอย่างมาก ทั้งสามราศีนั้น ท่านจะพบเจอกับโชคลาภหรือได้ลาภลอยได้ลาภแบบฟลุกๆในแบบที่แตกต่างกันไป แต่ก็จะเกิดขึ้นภายในสามอย่างนี้ ซึ่งโชคลาภที่ทั้งสามราศีจะพบเจอนั้นก็คือ หนึ่ง ทั้งสามราศี ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากเพศเดียวกัน ซึ่งทั้งสามราศี ช่วงผ่านพ้นเมษายนหรือผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไปแล้ว โชคลาภของท่านจะเกิดขึ้น ท่านทั้งสามราศีนั้นมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากคนที่อยู่เพศเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่ เป็นน้อง เป็นลูกๆและหลาน ซึ่งทั้งหมดนี้จะหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นโชคลาภมาให้ บอกใบ้ชี้นำนำทางให้ท่านมองเห็นโอกาสในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ แต่ละคนจะแนะนำหรือชี้ช่องทาง จะต้องเป็นคนที่อยู่ในเพศเดียวกับเจ้าของราศีเท่านั้น เพราะหากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไปแล้ว ดวงชะตาของทั้งสามราศีจะได้คนเพศเดียวกัน ให้คุณเสริมดวง ซึ่งถือว่าดวงท่านจะดีส่งท้ายเดือนเลยก็ว่าได้ สอง ทั้งสามราศีท่านจะได้โชคลาภจากความใจดีของตัวเอง โชคลาภที่เกิดจากความสงสาร ซึ่งทั้งสามราศีนี้ค่อนข้างจะมีนิสัยที่คล้ายๆกัน มีนิสัยที่ใกล้เคียงกันก็คือ ท่านค่อนข้างที่จะสงสารคนง่าย เห็นอกเห็นใจคนอื่น ความที่ท่านเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือการที่ท่านชอบช่วยเหลือคนอื่นนั้น จะนำพาโชคลาภมาให้กับเจ้าของราศีทั้งสามราศี เช่น ท่านอาจจะไปช่วยเหลือ หรืออาจจะไปมีน้ำใจกับใคร และอาจจะได้ผลตอบแทน ได้ของที่มีค่า ได้ของที่ระลึกที่มีมูลค่า เช่น ท่านอาจจะได้พระ ได้แหวน หรือได้ลอตเตอรี่เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นโชคดี ส่วนเรื่องโชคลาภก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับท่าน และในส่วนของเรื่องโชคลาภเสี่ยงดวงต่างๆ ท่านอาจจะได้ซื้อเลขซื้อฉลากที่เกิดจากความสงสาร และท่านจะได้รับโชค ถูกรางวัล อาจจะซื้อเลขจากคนแก่คนพิการต่างๆ แต่หากเป็นเพศเดียวกันแล้ว ก็ยิ่งจะเสริมดวงให้คุณแก่เจ้าของราศีทั้งสามราศีเป็นอย่างมาก สาม ทั้งสามราศีนั้นท่านจะได้โชคลาภจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวท่าน ซึ่งทั้งสามราศีหากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไปแล้ว ทั้งสามราศีท่านดวงชะตาจะเปิด ท่านจะได้รับโชค ซึ่งช่วงเวลานี้ทั้งสามราศีมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคลาภจากเจ้าที่เจ้าทางที่ท่านอาศัยอยู่ นั้นจะคอยช่วยเหลือท่าน คอยอุปถัมภ์ ซึ่งโชคลาภของทั้งสามราศีจึงเป็นของที่อยู่ภายในบ้าน หรืออยู่ภายในที่พักอาศัย เช่น เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ หรือแม้แต่การจุดธูปขอเลขโดยตรง ก็มีเกณฑ์มีโอกาสนั้นที่ท่านจะได้รับโชคเช่นกัน ถ้าเจ้าของราศีทั้งสามราศีมีการดูแลไหว้สักการะ ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายอยู่เป็นประจำ ในเขตที่พักอาศัยของตัวเอง ก็ยิ่งจะทำให้ท่านนั้นเกิดโชคเกิดลาภพบเจอแต่สิ่งที่ดี พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลตลอดทั้งปี สำหรับการงานของทั้งสามราศี ในช่วงหลังสงกรานต์มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังคล้ายๆกัน ซึ่งที่ผ่านมานั้นงานของทั้งสามราศี หลายๆท่าน งานกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะจับงานถูก งานต่างๆเริ่มทำกำไร เริ่มเห็นผลในสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนั้น เรื่องที่หนึ่ง ท่านต้องระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงาน ระวังมีปัญหากับหัวหน้า ซึ่งบางครั้งการที่เรามีความคิด มีไอเดีย หรือมีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นๆ หากเราอยู่กับส่วนงานที่ดี อยู่กับหัวหน้าที่ดี เพื่อนที่ดี ความคิด ไอเดียต่างๆ ก็จะส่งผลดีกับตัวของท่าน ซึ่งทั้งสามราศีนี้ถือว่ามีความคิดที่ดี มีไอเดียที่หลักแหลม สามารถคิดที่แตกต่างจากคนอื่นได้ แต่ถ้าท่านไปอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมกับตัวท่าน ไม่ว่าท่านจะมีความคิดที่ดี หรือมีไอเดียที่แปลกจากคนอื่น ก็ยิ่งจะส่งผลเสีย หัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา อาจจะมองว่าท่านนั้นข้ามหน้าข้ามตา ก็อาจจะส่งผลเสีย และมีปัญหาตามมาได้ ก็ขอให้ทั้งสามราศีระมัดระวังข้อนี้เอาไว้ด้วย เรื่องที่สองสำหรับการงานที่ท่านต้องระวัง ในช่วงหลังสงกรานต์ท่านอย่าออกตัวหรืออย่าออกรับแทนคนอื่น การทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนตำแหน่งอะไร ล้วนแล้วแต่มีการแข่งขันกันที่สูงมาก ซึ่งการทำงานก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดกันได้ แต่หากทำงานผิดพลาดบ่อยๆ ก็จะเกิดผลเสียตามมาได้เช่นกัน หากเรารับผิดชอบงานหรือออกตัวแทนคนอื่น ก็ยิ่งจะสร้างผลเสียให้กับตัวของท่านได้ การออกตัวแทนคนอื่นเช่น ทำเลยครับ ผมรับผิดชอบเอง ไม่ต้องทำหรอกครับ ผมรับผิดชอบเอง กลับบ้านได้เลย ผมรับผิดชอบเอง ซึ่งคำพูดเหล่านั้น ขอให้ทั้งสามราศีระวังตรงจุดนี้ให้มากๆ เพราะจะสร้างความลำบากให้กับเจ้าของราศีทั้งสามราศีได้ ท่านอาจจะถูกเพ่งเล็งจากหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาอาจจะทำให้งานของท่านที่กำลังไหลลื่นนั้น เกิดสะดุดเกิดปัญหาได้ในอนาคต สำหรับการเสริมดวงการแก้เคล็ดของทั้งสามราศีหากผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนั้น ข้อที่หนึ่ง ทั้งสามราศีท่านควรที่จะกราบไหว้ขอพรปิดทององค์พระประจำวันเกิดของตัวท่าน ข้อที่สอง ท่านควรที่จะไหว้สักการะศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายายที่ทั้งสามราศีนั้นพักอาศัยอยู่ ข้อที่สาม ทั้งสามราศีนั้นควรที่จะปลูกไม้มงคลบริเวณหน้าบ้านหนึ่งจุดและบริเวณหลังบ้านหนึ่งจุด เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ซึ่งถือว่าจะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคให้กับท่านดีนักแล สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของทั้งสามราศีนี้ ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ